อ๋อได้ค่ะได้ค่ะเจ้าหน้าที่มาบอกว่าให้ครูดูที่จอด้วยครูก็มัวแต่สนใจ ตรงนี้นะคะเดี๋ยวจะมองที่จอ <laughs> เห็นน้องอยู่ในจอด้วยต่อไปนะคะ เราต้องเด่นเนาะเขาฉายไปที่เรานอนหลับทำให้สมองได้พักผ่อนแต่อดนอนเนี่ยทำให้เซลล์สมองตายเอาก็ใส่แบบนี้อีกแล้วทำให้คือ A ใช่ไม่ใช่ อย่าเพิ่งเบื่อนะไอ้เบื่อเบื่อเนี่ยมันก็อ๋อแต่เดี๋ยวมันได้เองนักเรียนต่อไปนี่อันนี้ต้องระวังเลยนะน้องพวกนอนคุมโปรงคุณคุมโปง บางคนกลัวผีคุมเข้าไปเลยค่ะ ลืมตัวขาดออกซิเจนหนูนี่จะเป็นการเพิ่มคาร์บอนไดออกไซด์ให้มากขึ้นใส่อย่างนี้เลยใช่ไม่ใช่ A เลยใส่ A เข้าไปเลยค่ะและลดออกซิเจนมันก็จะส่งผลถึงการลดออกซิเจนด้วยไอตัวนี้ทำให้ลดออกซิเจนค่ะซึ่งต่อมาจะส่งผลก็คือ A ต่อไปที่ประสิทธิภาพการทำงานลดลงสรุปไม่มีอะไรน้องๆก็ใส่เครื่องหมายให้เป็นแล้วก็ใส่สัญลักษณ์แทนเข้าไปง่ายมากๆมากๆมากๆนะคะอีกอันหนึ่งคือเบอร์8ค่ะใช้สมองขณะไม่สบายอันนี้ก็ฝากด้วยน้องๆหลายคนเนี่ยนะคะบางคนเนี่ยพยายามฝืนครูรู้ว่าตั้งใจมากค่ะแต่ไม่สบายพยายามฝืนใช้สมองฝืนมากๆเขาบอกว่าทำงานหรือเรียนขณะป่วยค่ะจะทำให้ประสิทธิภาพนะคะการทำงานเนี่ยของสมองลดลงซึ่งทำให้ก็ A อีกแล้วใช่ไม่ใช่ ง่ายมากน้องไม่ต้องตกใจทำไมอาจารย์เอาแต่แบบฝึกหัดง่ายๆนะคะก็มันง่ายอะค่ะต่อไป อันนี้ขาดการใช้ความคิดอันนี้จริงค่ะน้องๆเขาบอกบ้านใครมีอาม่ามีคุณย่ามีคุณยายที่เริ่มมีอายุต้องให้เขาใช้สมองครูเห็นเด็กรุ่นใหม่นี่นะชอบพูดบ่อยว่าโอ๊ยอาจารย์ขาหนูอยากให้แม่หนูสบายแต่รู้หรือเปล่าว่าการให้แม่สบายก็ไม่ใช่หมายความว่าต้องให้แม่นั่งเฉยๆค่ะเพราะสักวันแม่อาจจะเป็นอัลไซเมอร์คือไม่รู้เรื่องอะไรเลยต้องฝึกให้แกเนี่ยมีการคิดนู่นคิดนี่เช่นดีดลูกคิดบ้างหรือให้แม่ กดเกมเล่นออดิชั่นอะไรก็ได้ให้แกเต้นของแกไปเรื่อยๆนะคะโอเคเพราะว่าวัยนั้นคงไม่มีการโดนหลอกแล้วครูเข้าใจอย่างนั้นนะคะฉะนั้นเนี่ยขาดการใช้ความคิดเนี่ยจะทำให้สมองฝ่อก็ใส่แบบนี้แล้วก็ A ใช่ไม่ใช่ ที่เหลือใส่เองข้างหลังโอเคนะครูขออนุญาตผ่านเลยนะคะน้องๆคงได้นะระหว่างนี้นะคะถัดไปค่ะเรามาดูต่อไปครูเลือกบทความที่ คิดว่าจะได้ประโยชน์กับน้องๆนะคะ หน้า5ค่ะอาหารขยะค่ะ อ่ะแม้ไม่แต่เสียงครูคนเดียวน้องๆคนไหนที่สามารถ ขา zoom in นะคะได้ค่ะ ขยับ อย่าขยับเร็วโอเค ได้ค่ะเดี๋ยวผู้กำกับเวทีต้องขอหน่อยนะ <laughs> ขอบคุณทุกคนเลยเพราะว่าแม้เราก็เด่นเชียว ใครเอ่ย <laughs> นะคะ อาหารขยะค่ะน้องๆอาหารขยะเขาบอกว่าการบริโภคอาหารขยะเนาะอย่างเช่นอเมริกันเนี่ยเขาบอกว่าการกินพวกอาหารอะไรฟาสต์ฟู้ดเนี่ยค่ะเป็นอาหารขยะต้องกดเข้าไปนะคะ โอเคค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวขออีกทีนะคะ โอ้โหมันก็อันนี้เอาไปโอเค ครูพี่ยังไม่ได้จังหวะค่ะยังไม่รู้ว่าเนาะเอาเดี๋ยวได้จังหวะแล้วโอเลยทรงนี้เลยอ่ะอันนี้ได้ยัง ได้ไหมคะได้ไหมเจ้าหน้าที่ได้ไหมฮะ อ๋อได้เลยนะคะวันนี้ขอโทษด้วยมันถ่ายทอดสดนะโอเค เป็นเหตุให้ร่างกายขาดโปรตีนค่ะเนี่ยเห็นไหมกินไอ้พวกนี้เข้าไปเนี่ยขาดโปรตีนวิตามินและเกลือแร่อ่ะขออนุญาตนะคะเพื่อจะได้ดูว่าเราวัดกันเห็นกันเลยค่ะน้องหนึ่งคนที่อยู่ใกล้ไมโครโฟนตรงนั้นที่สุดค่ะน้องหญิงค่ะ เดินขึ้นมาไมโครโฟนนิดนึงบอกว่าใช้สัญลักษณ์อะไรแล้วก็ตัวอักษรอะไรเชิญค่ะน้องหญิงเลยค่ะช่วยหน่อยเพราะว่าตอนนี้เราถ่ายทอดสดเราอายไม่ได้หนึ่งคนเดินไปเลย แล้วเดี๋ยวไปรับของขวัญแล้วกันดีไหม เชิญค่ะเชิญค่ะน้องเลยค่ะ น้องเอาชื่อเล่นนะคะจะได้สะดวกแล้วเพื่อนๆแบบไปเรียกชื่อจริงแล้วเขาจำไม่รู้ว่าเอาชื่อเล่นแล้วก็โรงเรียนและคำตอบค่ะ
ชื่อหญิงค่ะโรงเรียนสายปัญญา
น้องหญิงโรงเรียน สายปัญญาน้องหญิงว่าอันนี้ต้องใช้เครื่องหมายอะไร
เป็นเหตุค่ะ
อย่างนี้ถูกไหมครับครูปิงเขียนอย่างนี้ถูกไหม
ใช่ค่ะ
แล้วใช้ตัว A ตัว F 99H หรือตัว D
ตัว A ค่ะ
ดีมากค่ะน้องหญิงเดี๋ยวน้องหญิงก็เป็นคนแรกที่ไปรับรางวัลนะเดี๋ยวตรงเราตอนที่เราจบรายการไปแล้วไปรับรางวัลจากพี่ๆทีมงานนะคะเก่งมากค่ะเป็นตัว A ค่ะดีมากเลยต่อไปค่ะนี่เขาบอกว่าซึ่งจำเป็นต่อร่างกายเสี่ยงต่อภาวะการเกิดโรคหัวใจหมายความว่าไอ้ตรงนี้พอร่างกายขาดตรงนี้มันก็จะก่อให้เกิดโรคหัวใจความดันโลหิตสูงโรคเบาหวานโรคไขข้อและโรคอ้วนนะคะ อ่ะตรงนี้ก็เหมือนกันทำให้เกิดปุ๊บมันก็คือ A เหมือนกันโอเคไหมคะ ได้นะคะอ่ะต่อไปค่ะซึ่งส่งผลเสี่ยงต่อประสิทธิภาพของสมองด้วยคำว่าส่งผลค่ะน้องหญิงคะครูปิงขออีกครั้งได้ไหมคะน้องหญิงเดินยืนไปตรงนั้นอีกครั้งนะคะน้องหญิงเมื่อกี้ค่ะ ช่วยคุณครูด้วยนะคะแล้วก็ตอบคล่องแคล่วมาเลยค่ะน้องหญิงว่าตัวนี้ควรจะใส่ยังไงเราวัดผลกันชัดๆเลยค่ะว่ายังไงค่ะน้องหญิงเชิญค่ะ
ส่งผลค่ะ
ส่งผลคือเครื่องหมายลูกศรไหม
ลูกศรตัว A ค่ะ
ค่ะ ดีมากค่ะดีมากสองข้อถูกหมดเลยใช้ได้ค่ะเนาะน้องหญิงครูปิงข้ามเลยนะคะน้องหญิงยืนอยู่ตรงนั้นละกันนะคะแล้วก็ <laughs> ไหนๆเกิดแล้วก็เกิดเลยละกันเนาะต่อไปค่ะมีตรงนี้ กลุ่มสารแต่งสีอาหารเช่น ทาทราซิน เอาละค่ะ
เป็นส่วนประกอบค่ะ
ก็คือเช่นมันคือเป็นส่วนหนึ่งใช่ไหมคะน้อง
ใช่ค่ะ
ฉะนั้นหมายความว่าเวลาเราเขียนครูปิงเขียนอย่างนี้นะคะสารตัวนี้ก็เช่นตัวนี้คือแตกมาตรงนี้ก็ได้หรือแตกมาอย่างนี้ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งการแตกเนี่ยเราใช้สัญลักษณ์ตัวอักษรภาษาอังกฤษ
ตัวดีค่ะ
ตัวอะไรนะคะ
ตัวดี
ตัวดีดีมากเลยค่ะตัวนี้แล้วตามในนี้เป็นตัวดีค่ะเป็นส่วนประกอบหนึ่งเก่งจังค่ะดีมากน้องหญิงนะคะอ่ะต่อไปค่ะน้องหญิงต่ออีกนิดนึงค่ะเขาบอกว่ากลุ่มสารแต่งอาหารเช่นทาทราซิน ให้สีเหลืองนะคะ อะมาเรนนะคะให้สีแดงอะมาเรนนี่ก็ถือว่าเป็นอะไรคะน้องหญิงตอบค่ะเอาง่ายๆนะพูดง่ายๆเพราะว่าเพื่อนที่นั่งเรียนอยู่ทางบ้านจะได้เข้าใจด้วยค่ะ
ให้เป็นส่วนประกอบเหมือนกันค่ะ
มันเป็นอะไรอันนี้มันเป็นอะไรคะมันเป็น อะมาเรนนี่คือชื่ออะไรคะ
ชื่อ ชื่อสาร
ใช่สารแต่งสีอาหารมันก็เป็นส่วนประกอบหนึ่งเหมือนกันใช่ไหมคะแตกถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
ฉะนั้นต้องใช้สัญลักษณ์ตัว
ตัวดีค่ะ
เก่งมากค่ะน้องหญิง4ข้อเต็มค่ะน้องเก่งมากๆเลยนะคะโอเคค่ะ thank you ค่ะขอเชิญนั่งค่ะโอเคอันนี้เราก็ผ่านเป็นเรื่องที่2แล้วนะคะน้องๆรู้สึกว่ามันง่ายไหมเนี่ย ง่ายแล้วมันก็จะต้องง่ายต่อไปด้วยค่ะโอเคค่ะถัดไปมาตรการป้องกันโรคไข้หวัดสายพันธุ์ใหม่ 2009 นะคะอันนี้ต้องขออนุญาตเนี่ยขอบคุณนะก่อนนะคะที่มาเนี่ยมาจากนะคะข้อมูลของเรียนชลประทานวิทยาซึ่งเอาไปลงไว้ในวิชาการ .com แล้วครูก็ตัดมาค่ะอ่ะโอเคนะต่อไปนะคะน้องๆสู้ๆนะจ๊ะโฟกัสนะคะโฟกัสนะอยู่กับตรงนี้นะคะเพราะว่าเรามีเวลาอยู่ด้วยกันน้อยงั้นทำเต็มที่เลยค่ะ มาตรการป้องกันโรคไข้หวัดสายพันธุ์ใหม่ค่ะเขาบอกว่าอะไรบ้างนะคะมาตรการนี้มีอะไรบ้าง1ตรวจ คัดกรองนักเรียนที่มีอาการไอจามน้ำมูกเป็นไข้และส่งตัวกลับบ้านไปรักษาตัวในทันทีเลยแสดงว่านี่เป็นมาตรการหนึ่งถูกต้องไหมคะน้องๆนี่ไงมาตรการแล้วก็นี่คือมาตรการหนึ่งดังนั้นนะคะอันนี้มันก็คือเป็นส่วนหนึ่งของมาตรการใครจำได้คะส่วนหนึ่งเขียนยังไงน้องๆดูตรงนี้นะคะดูตรงจอครูตรงนี้ค่ะเป็นแบบนี้เป็นแบบนี้ลูกศรหรือเป็นแบบแตกหรือเป็นแบบสกัดดาวรุ่ง1 2 3ว่ามา เก่งมากค่ะแล้วแบบนี้เราใช้ตัวย่อตัว โอ้โหสุดยอดค่ะตัว D dog ค่ะถูกต้อง เยี่ยม ต่อไปรณรงค์ให้นักเรียนเนี่ยล้างมือก่อนเข้าเรียนคอมพิวเตอร์ใครตอบครูได้การรณรงค์ให้นักเรียนเนี่ยล้างมือก่อนเข้าเรียนคอมพิวเตอร์นี่ก็ถือว่าเป็นมาตรการหนึ่งใช่ไหมคะ ใส่สัญลักษณ์มาตอนนี้เลยค่ะ D dog หรือจะเขียนแบบนี้ก็ได้เนี่ยไอ้มาตรการมันก็จะเป็นประมาณทรงนี้นะคะยังไม่หมดนะนักเรียนข้อนี้มีโจทย์อีกอันหนึ่งค่ะเพื่อป้องกันการแพร่กระจายค่ะป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อเนี่ยภายในโรงเรียนค่ะน้องๆใครบอกคุณได้ว่าการป้องกันตรงนี้เนี่ยป้องกันก็เหมือนเป็นการอะไรแล้ว สกัดดาวรุ่งไม่ให้เกิดตัวนี้ใช่ไหมคะแสดงว่าตรงนี้มันจะเป็นอย่างนี้ค่ะตัวแทนของเราจะใช้ตัวอะไรแทนคะ โอ้สุดยอดน้องๆตัว F ค่ะดีมากค่ะ เยี่ยมเลยอีกไม่กี่ข้อนะ ทำความสะอาดด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อโรคอันนี้ก็เป็นอีกมาตรการหนึ่งใช่ไหมฉะนั้นใส่ตัวว่าอะไรเลยคะ D dog ค่ะตะโกนพยายามเน้นตะโกนเพราะการตะโกนเนี่ยเราได้มีส่วนร่วมตลอดเวลาด้วยนะคะเราไม่หลับด้วยใช้พลังวัยรุ่นด้วยค่ะต่อไปค่ะเบอร์4เพิ่มสบู่แล้วก็น้ำยาล้างมือที่บริเวณอ่างล้างมือและในห้องน้ำทุกอาคารเรียนค่ะก็เป็นมาตรการหนึ่งใช้ตัว D มันต้องเป็นแบบนี้ค่ะน้องๆประมาณทรงนี้นะคะว่ามาตรการมันต้องเป็นอย่างนี้ใช่ไหมแล้วตรงนี้ก็คือตัว D นะคะต่อไปค่ะรณรงค์ให้ความรู้เกี่ยวกับการปฏิบัติตนและวิธีการป้องกันผ่านทางโปสเตอร์นะคะแผ่นพับประชาสัมพันธ์ผ่านทางด้านเว็บไซต์ของโรงเรียนแล้วก็เลี่ยงแล้วก็อะไรเนี่ย เสียงตามสายตายอ่านเป็นเรื่องตามสายนะคะโอเคค่ะตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกมาตรการหนึ่งก็ต้องเป็นตัวดีถูกต้องไหมคะ ถูกต้องค่ะตัวสุดท้ายค่ะกรณีที่นักเรียนเนี่ยในห้องเรียนเนี่ยป่วย ก็เป็นอีกมาตรการหนึ่งดีด็อกโอ้ยัง ผ่านได้หมดไหมคะ ผ่านได้หมดเมื่อนักเรียนเริ่มรู้สึกว่ามันช้าไปแล้วเนี่ยแสดงว่านักเรียนเริ่มเก่งขึ้นแล้วรู้ป่ะเหมือนเราเดินกระทั่งแบบเราคล่องขึ้นมาแล้วไม่น่าเชื่อเลยนะผ่านไปเลยนะคะไปดูบทความที่4อันนี้ครูอยากให้นักเรียนเขียนสัญลักษณ์ออกมานะคะอยากให้เขียนสัญลักษณ์ออกมานะคะเป็นเรื่องเหตุผลเนี่ยที่ควรใช้พลังงานสะอาดระหว่างที่น้องๆทุกคนกำลังเริ่มเขียนสัญลักษณ์นะคะ ทาง ทีวีอยากให้ตัดไว้ตรงนี้เลยนะคะให้น้องๆเขียนสัญลักษณ์ออกมาว่าควรจะเขียนอย่างไรลงไปนะคะและเดี๋ยวครูขออนุญาตพูดเรื่องอื่นไปด้วยระหว่างที่รอน้องมาเฉลยคำตอบด้วยกันนะคะก็พลังงานสะอาดตอนนี้ก็เป็นพลังงานที่ทั่วโลกกำลังเรียกร้องอยู่โดยเฉพาะพวกกลุ่ม NGO Non Government นะคะOrganization เขากำลังเรียกร้องอยู่เฉพาะกลุ่มของ Greenpeace นะคะและก็ให้ความรู้ระหว่างนี้ขณะที่น้องหลายคนเนี่ยนะคะคะแนนแกดอาจจะเต็มเราก็มาทวนสังคมหรือทวนภาษาไทยไปในตัวด้วยนะคะน้องจะรู้ว่าในบรรดาเนี่ยก๊าซธรรมชาตินะคะถ่านหินแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ น้ำมันตัวที่เนี่ยปล่อยมลพิษออกมามากที่สุดก็คือ อะไรคะที่ปล่อยมลพิษออกมามากที่สุดถ่านหินค่ะน้องๆถ่านหินเนาะถ่านหินเป็นตัวที่ปล่อยมลพิษมากที่สุดค่ะฉะนั้นทุกวันนี้เขาพยายามเนี่ยนะคะรัฐบาลพยายามเนี่ยรณรงค์ใช้พลังงานสะอาดซึ่งพลังงานสะอาดเนี่ยตัวอย่างเช่นอันนี้ล่าสุดเลยนะพวกเรานี่ไม่ได้เลยนะการที่ไม่อัปเดตนี้ถือว่าตกยุคเลยนะคะเราตอนนี้มีโรงงานเนี่ยกังหันลมค่ะซึ่งเพิ่งตั้งใหม่ที่ลำตะคองจังหวัดนครราชสีมาหรือโคราชโอ้โหเป็นกังหันสวยงามมากเป็นที่ท่องเที่ยวได้ด้วยนะคะแล้วก็ตอนนี้ครูเพิ่งอ่านข่าวนี่อีกไม่กี่วันเนี่ยนะคะเขาก็บอกว่ามีการเนี่ยโซลาร์เซลล์นะคะคือพลังงานแสงอาทิตย์แบบนี้เป็นพลังงานสะอาดค่ะเนาะแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่ทำมานานแล้วคือเขื่อนเพราะเขื่อนเนี่ยไม่เกิดมลพิษค่ะแต่ข้อเสียของเขื่อนน้องๆก็จะต้องไม่ลืมว่าเขื่อนเนี่ยมันต้องมีการทำลายป่าไม้ไปในตัวด้วยนะคะ เสร็จไหมคะน้องๆระหว่างนี้เสร็จไหมเราก็นั่งแบบก็นั่งเคาะเราไปเรื่อยๆอะไรแบบนี้นะคะดูซิว่าใครจะสามารถตอบได้นะ แล้วใครมีคำถามอะไรเดี๋ยวสงสัยถามครูได้นะคะแล้วถ้าเกิดตอบไม่ได้ครูจะเก็บไปเป็น เทปที่2ค่ะซึ่งเราจะเจอกันอีกครั้งหนึ่งในวันที่19กันยายนนี้เนาะค่ะ พลังงานสะอาดค่ะโอเคนะ ขอน้อง ชายอีกสักหนึ่งคนค่ะอยู่ตรงมุมนั้นนะคะใครก็ได้เดินมาเลยค่ะหนึ่งคนค่ะไม่เป็นไรนะอย่าไปคิดว่าแหมตายแล้วนี่เราเป็นการแบบว่าเราจะแบบว่าเด่นเกินไปหรือเปล่าช่วยครูค่ะบรรยากาศจะได้เร็วนิดนึงเพราะว่านี่เป็นการถ่ายทอดยิ่งน้องเร็วนี่นะเดี๋ยวประโยชน์จะเกิดขึ้นเลยเอาเลยเธอ แนะนำเลยค่ะเชิญค่ะ โอ้เมื่อกี้ไปแล้วน้องสาวไปแล้วน้องชายบ้างชื่อเล่นค่ะ
ชื่อปิงครับ
ฮะ
ชื่อปิงครับ
อุ๊ย ทำไมเป็นช่างพ้องอะไรเช่นนี้เนี่ย <laughs> นะคะน้องปิงค่ะ
ครับ
โรงเรียนค่ะ
สุกุหลาบวิทยาลัยครับ
สวนกุหลาบอ่ะปิงเริ่มต้นพร้อมไหมคะ
ครับผม
อ่ะน้องปิงคะครูขอนิดนึงนะคะตอบกระชับแต่ว่าอย่าพูดเร็วเพราะเดี๋ยวเพื่อนที่บ้านจะไม่ทันนะคะเริ่มต้นเขาบอกเหตุผลที่ควรใช้พลังงานสะอาดแล้วเราก็ดูโจทย์เนี้ยค่ะ
เป็น
พลังงานสะอาดปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์
สกัดดาวรุ่งครับ
ใช่ค่ะเป็นการสกัดดาวรุ่งการปล่อยค่ะโอเคป่ะทำให้เนี่ยการปล่อยก๊าซคาร์บอนเนี่ยเขาบอกช่วยลดไงคะก็ลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ดีมากค่ะสกัดดาวรุ่งเพราะมีคำว่าลดด้วยน้องนักเรียนต้องไม่ลืมถูกไหมมันก็จะแบบว่า ปล่อยน้อยลงน้องปิงคะครูปิงขอโทษนะคะเราต้องใช้สัญลักษณ์ตัว A ตัว D ตัว F หรือ 99H
ตัว F ครับ
ฮะ
ตัว F ครับ
ถูกต้องเลยนะคะตายไม่ใช่น่ารักแค่ชื่อนะเนี่ยอ่ะต่อไป แซวเล่นนะเนี่ยเราต้องมีการแซวกันบ้าง <laughs> เพราะว่าเพลงอีแซวนี่เป็นวัฒนธรรมภูมิปัญญาภาคกลางต่อไปไม่เกี่ยว 99H ต่อไปค่ะพลังงานสะอาดค่ะน้องๆพลังงานสะอาดเนี่ยพัฒนายั่งยืนในทางปฏิบัติทุกครั้งที่จะตอบคำถามของแกดยาตอบเองขึ้นไปดูในบทความค่ะเขาบอกว่าพลังงานสะอาดช่วยสนับสนุนให้เกิดค่ะการพัฒนายั่งยืนในทางปฏิบัติอ้าวบอกเลยค่ะน้องปิง
เป็นเหตุเป็นผลครับ
เป็นเหตุเป็นผลใส่ตัว
A ครับ
สุดยอดเลยน้องปิงถูกต้องเก่งสมชื่อต่อไปดู น่าเกลียดมากไปแล้วโอเคโอเคเข้าใจค่ะน้องๆเบอร์ 3พลังงานสะอาดผลิตไฟฟ้าจากโรงงานไฟฟ้าขนาดเล็กไปดูเบอร์ 3เขาเขียนว่าไงคะเป็นการสนับสนุนค่ะฉะนั้นน้องปิงต้องใส่ว่า
เป็นเหตุเป็นผลครับ
เป็นเหตุเป็นผลซึ่งใช้ตัว
A ครับ
เก่งมากๆค่ะตัว A จะพูดอะไรต่อไม่เอาละต่อไปนะคะแล้วก็ซึ่งลดมลพิษค่ะน้อง
ก็สกัดดาวรุ่งครับ
ใช่แล้วค่ะลดก็คือว่ามันทำให้ไม่ลดคือทำให้มันลดลงถูกไหมคะสกัดดาวรุ่งการเกิดมลพิษตรงนี้เราต้องใส่ตัวอะไรเข้าไปคะ
F ครับ
F สัญลักษณ์ค่ะไม่ใช่สัญลักษณ์ลูกศรเขียนไงคะ
ชี้แล้วกากบาทครับ
อ๋อเก่งมาก เก่งมากค่ะน้องปิงนะคะพลังงานสะอาดค่ะนะคุณภาพอากาศเนี่ยดีขึ้นเนี่ยเขาบอกช่วยให้คุณภาพอากาศดีขึ้นใส่ตัวอะไรคะ
ตัว A ครับเป็นเหตุเป็นผล
ตัว A แล้วใส่เครื่องหมายอะไรคะ
ลูกศรครับ
ลูกศรอุเก่งเก่งมากๆมากๆ5ข้อไปแล้ว <laughs> ขอให้ได้เต็มเลยนะขอให้เต็มเลยนะคะพลังงานสะอาดสร้างงานอันนี้เขาบอกพลังงานอาจจะช่วยสร้างงานใส่อะไรคะ
เป็นเหตุเป็นผล A ครับ
เป็นเหตุเป็นผลแล้วก็เอเต็มค่ะดีมากค่ะน้องปิงดีมากค่ะนะคะสวนกุหลาบเก่งมาก
จารย์ครับ
ครับ
มันมีหน้าแรกครับผม
ครับ
ข้อ2ครับลดยับยั้งป้องกันลงตัวอย่างอะครับ
อันไหนนะครับ
ที่ว่าติดพนันงอมแงมเก็บเงินไม่อยู่อะครับ
ไหนครับอันไหนครับอันนี้
หน้าแรกที่เรียนเลยครับ
ว่าไงครับ
มันสกัดดาวรุ่งต้องเป็นติดพนันงอมแงมเก็บเงินอยู่ไม่ใช่เหรอครับ
มันเก็บเงินอยู่ค่ะของครูนี่ไงน้องเดี๋ยวจะตัดมาตรงนี้นะคะโทษนะคะน้องๆของครูเก็บเงินอยู่อ่ะ
เอาเหรอครับนี่มันเก็บเงินไม่อยู่ในชีต
น้องปิง หรอแสดงว่าชีตผิด <laughs> นะคะ
อ๋อครับ
ทุกอย่างมันผิดกันได้ค่ะ No man is perfect ค่ะน้องๆทุกอย่างต้องผิด